โอ้งาม หันหน้ามานี่ดิ
เดี๋ยวหันน้ำนี่หน่อยสิครับ
โอ้ให้ให้อากอดูนะ นวดนวดนวด
กำนัน
เฮ้ยนี่มันกำนันเทอมนี่หรอ กำนันเทอม
ดู
ดูมันขอดู กำนันเทอมครับสวัสดีครับ หาป้าจูดิ
ดู
เอา กดหยุดดิ